พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อเห็ดผึ่งของแท้ต้องมีแมงตอม กี่ดอกนึงนี่พี่ <laughs> มันต้องมีแมงตอมแมงวี นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแดง ขากรอบ เดี๋ยวเห็นบ่คะ นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง กล่องนางอ้อยทุลักทุเรแน่นิดนึง นี่ค่ะ ตะมุตะมิ เก็บหมดค่ะ ใครไม่เก็บบอกนางอ้อยเด้อค่ะ นางอ้อยสิมาเก็บให้ อูด เพื่อความสวยงามของคลิป เขาบุกเข้าไปค่ะ ขาอ้วนๆจังซี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เอานะคะ <laughs> น้องอ้อยเก็บเบิดอีหลี นี่ค่ะ มื้อนี้กับมื้ออื่นมีเวลาเข้ามาหาเก็บเห็ดได้มื้ออื่นกับมื้ออื่นเพราะว่า จันทร์ก็ต้องเฮ็ดงานแล้วค่ะ รุ่นต่อ อืม อันนี้เห็ดอันแมงดาเขาเอิ้นเห็ดแมงดา แต่ทางอื่นบ่รู้ว่าเอิ้นเห็ดอีหยังนะคะ แต่ว่านางอ้อยบ่กินค่ะ ที่แรกนึกว่าไม่เห็ดเผิงค่ะ ก็เลยเก็บ แน่นดีดี บ้านซุ้มเจ้าเอิ้นอีหยังคะกินกันบ่คะแบบนี้ แต่ว่าเห็นบาง เห็นบางคลิปบางคนเพิ่นกินนะคะ กินคือกันบ่คะนางอ้อยบ่กินค่ะ <laughs> เป็นกอเลย เห็ดผึ้ง ค่ะ งามคัก เห็ดผึ้งขมเด้ค่ะบ่แม่นเห็ดผึ้งหวาน <laughs> เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดง ดอกงามอยู่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ผึ้งแดงขากรอบค่ะ น่าแหละ ให้เพิ่นเหยียบ ได้แต่ดอก นี่อีกดอกหนึ่ง งามอยู่ค่ะ อันนี้ขากลับแล้วล่ะ ได้ส่ำนี้